เปิดธุรกิจเล็กๆทำเปิดร้านขายขนมปัง ช่วงนั้นเปิดเพื่อสัตใจ
ครับ
ไม่ได้เปิดเพื่ออย่าได้เงิน ใน1 ปีผ่านไปก็เจ๊ง
คุณมีเงินเก็บมาใช่ไหมจากการทำงานมา 6ปี
ก็ไม่ได้เก็บมากู้มายิ้มมาแล้ว กงมาก็มี
โกงมาก็มี
ผู้เล่นครับ
พูดเล่นพูดเล่นโอเค
เจ๊ง17 ล้านบาท
บาทนะ17 ล้านบาท
ครับ
จิตใจเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีครับ คือช่วงนั้นคือเคยมีแฟนเนาะก็ หายไปเลย
แฟนทิ้งด้วย
แฟนทิ้งเลยทันที
แฟนทิ้งร้านเจ๊งเป็นหนี้
ครับ
ครบแล้วล่ะ คงไม่มีอะไรซวยกว่านี้ละ
พอดีว่าช่วงนั้นคือเคยคิดว่าจะ ฆ่าตัวตาย
อ๋อนี่คือมันที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่รู้จะทำไงแล้วหนี้17 ล้าน
คือเด็กเนาะคิดไม่เป็นเนาะ
ครับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ตายเนาะยังอยู่ที่นี่ฮะ
ฆ่าไหมก่อน ได้ฆ่าไหม
คือเกิดมาแล้วนะครับไปทะเล
ฆ่ายังไงคะ
คนที่อยากฆ่าตัวตายที่เขาทำกันผมทำมันไปหมดแล้วครับ
ตอน
แค่ว่าเหมือนช่วงนั้นมันเมาด้วย มันเมาไม่รู้เรื่องอะไร
ผมก็เดาได้ว่าพอมีความทุกข์แล้วดันไปกินเหล้ายิ่งแย่กว่าเดิม
ใช่ใช่ก็เมาแล้วก็เหมือนนึกถึงว่ามีคนแก่มาทักเราอะไรเงี้ยเขาบอก
เดี๋ยวคุณอยู่ที่ไหนก่อนตอนนั้น
ทะเลครับ
อยู่ริมทะเล
ทะเล
แล้วในวิธีจะฆ่าคือจะทำไง
กระโดดน้ำ
อ๋อโดดทะเลตาย
แต่ว่าไม่รู้ช่วงนั้นใช่ฆ่าตัวตายแล้วแบบไม่รู้นะมันเมาอ่ะ รู้ว่าจะกระโดดเข้าไป
อ๋อโอเค ไม่รู้ว่าอยากฆ่าตัวตายหรือเป็นเพราะเมาแต่ถ้าโดดลงไปน่าจะตาย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
โอเคแล้วได้โดดไหม
กระโดดครับแต่ว่ามีคนแก่ข้างหลังเดินเข้ามา
กำลังจะโดดหรือโดดไปแล้ว
อยู่ที่น้ำแล้วฮะครึ่งหนึ่ง
อ๋อไม่ได้โดดสิเดินลงไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆฮะ ไม่รู้จะว่ายน้ำหรือเปล่าหรือกระโดดน้ำมันไม่รู้งงเมา
เดี๋ยวผมรู้ ภาษาไทยโดดแปลว่าคุณอยู่ที่หนึ่ง ไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วโดดลงไปในน้ำแต่ของคุณไม่ใช่มันเป็นชายหาด
อ๋อครับ ใช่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 
แล้วคุณจะเดินไปเรื่อยๆไม่เรียกโดดเพราะเดินไปเรื่อยๆครับ
ครับ ขอบคุณที่สอนภาษา
จะเดินไปจนจมน้ำไป
ครับคิดแค่นี้แหละครับ
โอเค
แล้วก็
แล้วระหว่างเดินไปถึงเอวละ
ใช่มีคนแก่อยู่ข้างหลังตะโกนเข้ามาบอกว่า วัยรุ่นครับบอกว่าเรียกวัยรุ่นมันภาษาสิงคโปร์มา
ไอ้หนูอ่ะ
ตายยังไม่กลัวเลยโลกนี้มีอะไรยากกว่าตายอีก
ตายยังไม่กลัวเลย
โลกนี้มีอะไรที่ยากกว่าตายคือน่ากลัวกว่าตายอีก
น่ากลัวกว่าความตายอีกไหม แล้วคุณ
ปิ๊งเลยเดินออกมา เขาบอกมีเหตุผล กลัวยังไม่ตาย
เขาพูดปั๊บมันสะกิด
ใช่บอก คนเราเนาะสมมติตายยังไม่กลัวและโลกนี้มีอะไรยากกว่าตายอีกวะคือความยากกว่า
หมายถึงว่าถ้าคุณเดินไปเพื่อจะตายเนี่ยแม้แต่ความตายคุณยังไม่กลัว
ใช่
คุณออกไปทำอะไรก็ได้แล้ว
ใช่
ออกไปทำงานได้เลยไม่มีอะไรแย่กว่านั้นแล้วแย่กว่าตายไม่มี
ถูกต้องความหมายคือประมาณนี้
ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยคนแก่นั้นคุณต้องขอบคุณเขาเลยนะ
ใช่ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยวไม่คุณเดินเฮ้ย
ไม่คือ
ไอ้หนูเนี่ยตายยังไม่กลัวจะมีอะไรยากกว่าตายปั๊บคุณเดินกลับไปเจอเขาไหม
ไม่ผมก็เดินกลับมาเสร็จปุ๊บ ก็เก็บขยะที่เราทิ้งบนที่ชายหาดกลัวโดนจับ
ครับ ดีมากเนี่ยไงกฎหมายเขาเข้มไง
เข้ม
ขนาดเมามันยังต้องเก็บเลยเห็นไหม
ก็เสร็จปุ๊บก็ ไม่เจอ
ครับ
ผมก็ไม่ได้คิดแล้วก็ไปแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านเลย
ไปแล้วหายไปไหน ไม่รู้ว่า มีคนหรือเปล่า
ไม่รู้คือวันนั้นคือเบอร์ไปหมดมันเมาอ่ะ ประมาณนั้นแหละครับ
ถ้าเป็นหนังจีนก็เป็นอาจารย์ที่มาช่วยเหลือแล้วก็หายไป
มั้ง
มั้งโอเคแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณคิดขึ้นได้ว่า
ใช่นั้นตั้งแต่วันนั้นก็โอ้โหรุนแรง ไม่กลัวอะไรเลย